จะเด็ดจะเดี่ยวจะเป็นยังไงถ้ามีนี้สัมปยุตแล้วเอ้า มันเห็นผลอยู่ ขันนี้แล้วอย่างว่า ในการพิจารณา มีความแยบคายในตัวเอง เป็นบาป เทียบนอกเทียบใน พิจารณาข้างนอกเทียบข้างในพิจารณาข้างในเทียบข้างนอก จะไปสายไหน สายใหญ่มันก็มีอยู่อนิจจังทุกขังอนัตตากันนั้น เรื่องสุภาพสุพังนั้นเป็นทางเดิน ของธรรมที่มันส่วนใหญ่ๆมีอยู่ตรงนี้อย่างนี้ ปริยายไหนก็นี่เป็นหลักใหญ่ มันก็กิ่งแขนงของต้นไม้ต้นหนึ่งจะแตกแขนงไปไหนก็ขึ้นอยู่กับต้นของมัน หลักใหญ่นี่เป็นหลักสำคัญอนิจจังทุกขังอนัตตาอสุภะสุภัง เป็นหลักใหญ่ พิจารณาที่พามันจะไปถึงไหนก็ แตกกระจายไปถึงไหน มีสุดท้ายก็มาลงอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย นี่เป็นเป็นธรรมพื้นฐานเป็นทางเดินที่ราบรื่น ที่นี้เราสวดกันเอง อิทังโคภควตาสาตาปัสตาราตาสัมมาสัมพุทเทนะ โอวาทปฏิโมกขังติหิกาถาหิ โอวาทปฏิโมกข์สามคาถานี้พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้อยู่เห็นอยู่ผู้ทรงรู้ทรงเห็นได้ยกขึ้นแสดง กันอยู่ ขันติปรมังตโปทิติคา ขันติคือความ อดทน ขาความอดกลั้นความอดทน เป็นตบะธรรมอย่างยอดเยี่ยม นิพพานังปรมังวรันติบุทธา บรรดา โพธิเจ้าทั้งหลายกล่าวพระนิพพานเป็นเยี่ยมทั้งนั้นนะ ตามคาถาคือสัพพปาวสะกรณัง การไม่ทำความชั่วทั้งปวง คือทางคือกายวาจาใจ คือจะสู้ประสร้างประดา การยังความฉลาดให้ถึงพร้อม ของฉลาดจะอะไรฉลาดถ้าไม่จิตจิตไม่ฉลาดจะอะไรฉลาด ฉลาดแปลว่าฉลาด กุศล แปลทับศัพท์กุศล แปลว่าความฉลาดความฉลาดก็เป็นเหตุ บุญก็เป็นผล คนฉลาดหาความสุขเจอเท่านั้น ไม่มีความฉลาดหาเป็นวันตายก็ไม่เจอสจิตตประโยชน์ปนังทำจิตตนให้ผ่องแผ้ว บริสุทธิ์ เอตังพุทธาศาสนานี่เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ไปยายออกไปท่านก็บอกว่านุปบาโดนุปคาโตว่าไปเป็นไปยาย ในการไม่ตกไปกล่าวไม่กล่าวร้าย ไม่เบียดเบียนไม่ทำลายคนอื่นสัตว์อื่น ปฏิมุเตจะสังวโรเป็นผู้สังวรในศีลสังวร นัตตัญญุตาจะผัดตัดสมิงรู้จักประมาณ การกินการใช้ ปัจจะเสนาสนังให้เป็นผู้ยินดีในเสนาสนะ ที่หลับที่นอนอัน สงัด ที่จิตเตจะอายุโต ทำจิตให้มันยิ่ง อย่าให้หย่อนสมรรถภาพ กิเลสทั้งหลายอย่าย่ำทำลาย เกิดการพุทธาศาสนานี่ก็เป็นคำสอนพระเจ้าทั้งหลายอีกเช่นเดียวกันว่ามันเป็น มันก็หมดทั้ง มันพูดย่อๆ จิตยิ่งไม่ทราบว่าจิตเป็นยังไงที่นี่ จิตผ่องใสไม่ทราบจิตยังไงจิตผ่องใส พวกเขาอยู่กับด้วยความขี้เกียจขี้คร้านความอ่อนท้อแท้อ่อนแอ ขยันแต่ความสั่งสมอารมณ์ เป็นภัยแก่จิตใจจะเห็นความผ่องแผ้วมาจากไหน แต่ว่าที่แท้สู้สัมปทาเลยเป็นผู้ฉลาดเนี่ยมันโง่จะตาย โง่ต่อตัวเองนั่นแหละโง่ต่อกลมายาที่ กิเลสของตัวเอง จิตมันจะหาความผ่องแผ้วมาจากไหนความฉลาดไม่มี ขันติปรมังตโปติติขา ขันติความอดทน ทิฏฐิขาความอดกลั้นเนี่ย เป็นธรรมอย่างเอก อยู่ที่ไหนถ้ามาอยู่กับคน คนไม่อดทนอะไรอดทน เป็นที่ตัวของเราเราเป็นผู้รับผิดชอบเราทุกคนทุกคน มูลกรรมฐานนี่เป็นสำคัญ ท่านสอน ไว้ถูกจุด ตายตัวทีเดียวหาที่ค้างเลย มูลกรรมฐานเกสาโลมานะขาทันตาตะโจนะ สัตว์โลกทั้งหลายหลงหนัง ถลกหนังออกหมดแล้วมันหลงกันที่ไหน ผม ศีรษะมันก็ ก่อให้เป็นภัยแก่ตนได้ แต่หัวใจเป็นภัย ลงดัดผมดัดผมของเต็ม หัวหนึ่งหัวหนึ่งมันหมดไปเท่าไหร่ ดัดมันเป็น มันไม่หลงมันจะไปไหนท่านที่สอนว่าเกศา มันสกปรกขนาดนี้ ตกลงไปหาดูกินดูไม่ได้ ละแต่ล้างไปดัดไปแปลงแทบล้มแทบตายหมดคนเป็น พันพันหมื่นหมื่น เพราะความหลงมันเท่านั้นเอง เล็บก็แต่งเล็บเล็บเท้าเล็บมือแต่งกันเลย มันสวยงามมันงามอะไร คืออะไรเล็บหมาเล็บคน เล็บหมามันโคตรอะไรก็ได้เล็บคนมันโคตรอะไรได้ ฟันมันเป็นกระดูกเรียกฟันไม่ถึงเรียกกระดูกดี หลงมาที่กระดูก ตะโจหนัง ถลกออกมาที่หนัง หนังคน ถลกออกมาทั้งตัว มันยังเหลือแต่ตัวมันดูได้ไหมล่ะ แดงโล่ โคโลหิตน้ำเน่าน้ำหนองเยิ้มออกมาทันทีทันใด ความหนามันไม่ เท่ากระดาษเลย พลิกข้างในก็ ออกมาข้างนอกนั้นเองก็ จะหงายไปแล้ว น่าเกลียดน่าสลดสังเวช พิจารณาเห็นตามความจริงที่มันเป็นจริงนั่น เราไม่ฝืน ไม่ปีนเกลียวไปว่าสวยว่างาม ท่านเราหาว่า หาเรื่อง ความไม่จริงมันถึงพอกพูนกิเลสขึ้นมาโดยความจริงไม่พอก กิเลสต้องหมดไปความสำคัญมันหมายต้องหมดไป ดูมัน ทั้งคืนทั้งวันดูมันเป็นหนังมันเป็น เรียนวิชาหนังวิชานี้มันเป็นกระดูกมันจบที่มีอยู่ในตัวตรงนี้ไม่มากมาย เรียนดูหมดข้างบนข้างล่างข้างในข้างนอกคลี่คลายขยายออกมาหมดเห็นชัด ตับไตไส้พุงอาหารเก่าใหม่ออกมา คั้นมา คลี่คลายดูหมด ของเขาของดีของเราของหญิงของชายเหมือนกันหมด ท่านจึงจะชื่อว่าเป็นผู้มีปัญญาฉลาดพิจารณาตามความจริง จิตใจมันต้องบอกมันสงบเองมันวุ่นเพราะสิ่งเหล่านี้เอง มันวุ่นเพราะมันปีนเกลียว ปีนความจริง พิจารณาตามความจริงแล้วมันสงบ มันสงบเย็นสบาย ใจถ้ามีความสงบแล้วอย่าหาอย่าเข้าใจว่าจะมีความสุขนะ มาอยู่ในศาสนาก็ไม่เป็นสุขถ้าใจไม่สงบ ใจเป็นสิ่งสำคัญ ใจไม่สงบก็ยังไม่เห็นคุณค่าของศาสนา และเห็นคุณค่าของใจตัวเองด้วย ถ้าสงบก็เริ่มเห็นความขยันหมั่นเพียรก็เริ่มมีขึ้น ความหวังเริ่มมีขึ้นเรื่อยๆ พอสงบขั้นนี้แล้วมันก็มีความหวังที่จะก้าวไปอีกมันมีหลักมีเกณฑ์ขึ้นภายในใจ พิจารณาเข้ามากอะไรก็ยิ่ง สงบใจยิ่งสงบมาก พิจารณาอสุภะอสุภังทุกขังอนัตตาอะไรอย่างนี้ เขามากเพราะโลกอันนี้มันเต็มด้วยสิ่งนี้เท่านั้น มันหาความสวยความงามความจีรังมั่นคงมาจากที่ไหน มันไม่มี เสกสรรกันว่าเฉยๆมันไม่มี ตั้งเสกสรรขึ้นแล้วก็ติดกันความจริงมันมีแต่อย่างว่า ตามหลักธรรมแท้มีแต่กองอสุภะอสุภังกองทุกขังอนัตตาเต็มเขาเต็มเรา ปัญญา พิจารณาไปอย่างนี้แล้วมันก็จะตื่นอะไร ใจมันไม่ตื่นเต้นไม่ ฟุ้งเฟ้อแล้วมันก็ สบายเท่านั้นที่สงบ ที่มันสงบเพราะใจมันกระเพื่อม โดดตรงนู้นโดดตรงนี้ว่าอันนั้นจะดีอันนี้จะ สวยจะงามอันนั้นจะสม มักสมหมายอันนั้นสมจิตสมใจมันไม่มีอะไรสม ถ้า ออกนอกลู่นอกทางของธรรมแล้วหาความสงบไม่เจอ หาความสบายไม่มีไม่เจอ พิจารณาตามหลักที่ท่านสอนไว้นี้ยังไงต้องเจอ นั่งภาวนามันไม่สงบก็ค้นมันจนมันสงบกับ การค้นมันไปละ เราจะไปคอยเอาความฉลาดมาจากที่ไหนถ้าไม่ค้นไม่คิดจะไม่มีปัญญา ปัญญาคือสิ่งที่ ผลิตขึ้นได้จากการค้นการคิดชอบพิจารณา แต่ไม่เกิดขึ้นเพราะความขี้เกียจนอนเฉยๆคอยปัญญาเกิดมีแต่ความโง่มันจะเกิด ปัญญาไม่เกิด นี่ได้พิจารณาแล้ว อสุภะ ร่างกายมีพิจารณา เวลามันเห็นก็จริงๆมันอัศจรรย์มันสลดสังเวชโอ้โหน้ำตาร่วง จิตมันจ่อเข้าไปมันเห็นประจักษ์กับใจจริงๆความเห็นด้วยความคาดคะเนมันเป็นอย่างหนึ่ง เราไม่เห็นอย่างนั้นเราก็ต้องคาดคะเนใช่ไหม เราต้องคาดต้องหมายต้องสมมุติขึ้นมา เพราะจิตติดกับติดสมมุติติดความคาดความหมายความสำคัญเราเองนั่นแหละมันติด เป็นว่าสวยว่างามอะไรมันไม่เห็นมีงามแต่มันมันเข้าใจเอาอย่างนั้นมันก็ติดความสงสัยความคิดของตัวเอง รักกำหนัดยินดีไปด้วยความคิดของตัวเอง เราพิจารณาตามความจริงของมัน สุภะอสุภังอนิจจังทุกขังอนัตตา ให้จิตมันพิจารณากรองไปตามนั้นมันก็สงบ มันยังไม่เห็นประจักษ์ ก็ถ้าไม่เห็นอย่างนั้นมันก็สงบ เวลาประจักษ์มันผิดกันมากนะ จิตจ่อลงไปในกาย ปรากฏมันเยอะไปหมดมันซึมซาบไป ทุกแง่ทุก แขนงของร่างกายของส่วนต่างๆจิตมันกำหนดมันพิจารณามันซึมซาบหมดเห็นชัดเจนเกิดความสลดสังเวช โอ้อยู่ด้วยกันมาไม่เห็นเคยเห็นกันเลยเพิ่งมาเห็นกันวันนี้หรือ กายนี่มันอยู่ตั้งแต่วันเกิดทำไมทุกแต่ก่อนไม่เห็นทำไมแต่ก่อนไม่รู้ ทำไมเพิ่งมารู้วันนี้มาเห็นกันวันนี้ มันหมุนติ้วติ้ว ร่างกายขาดสะบั้นลงไปขาดสะบั้นลงไป ของตกนั้นลงไปกระจายลงไป จิตมันเห็นชัดเจนจริง ของนั้นมันก็ลงของมันเต็มที่ ร่างกายต่างๆก็ลงตามสภาพของมัน จิตก็ปล่อยเต็มที่เรียกว่าลง หายเงียบไปเลย เหลือแต่ความรู้ สิ่งทั้งหลายกลายเป็นอากาศธาตุว่างไปหมด ธรรมชาติของความรู้มันก็ว่างอยู่แล้วในตัวของมัน มันไม่มีก้อนอิฐก้อนหินภูเขา เรากออะไรอยู่ในจิต มัน เป็นนามธรรมคือความรู้ล้วนๆ มันหล่อหลอมตัวเข้ามาสู่ความสงบเป็นตัวตัวแล้วมันก็รู้อยู่มันล้วนๆสบายไปหมด ตอนนั้นพิจารณาอีก มันจะเห็นเป็นลักษณะใดก็จับความลักษณะที่เห็นไม่ต้องไปคิดเรื่องของเก่าที่เคยรู้เคยเห็นมาแล้ว ใช่เห็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างที่เคยเห็นนั้นไม่ต้องมันเห็นลักษณะใดก็เอาจับลักษณะนั้นขึ้นมาพิจารณาในปัจจุบัน มันรู้มันไปเรื่อยๆมันสรุปความลงการพิจารณากายมันรู้กายพอแล้วมันสลัด ปล่อย ไม่ยอมพิจารณา เพราะรู้แล้ว มันมีเหตุมีผลนะ พอรู้จริงๆแล้วมันปล่อยอุปทานความถือกายนี้หมด ตรงนามธรรมพระเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเมื่อพิจารณาเข้าใจชัดเจนเช่นเดียวกับส่วนรูปคือกายนี้แล้วมันก็ปล่อยอีก มันพอแล้วมันปล่อย พอเข้าไปเติมหลับหลับปล่อย จนกระทั่งเข้าถึงตัวจิต ซึ่งเป็นสมมุติชั้นเอกชั้นเยี่ยม ละเอียดสุด เป็นตัวเป็นภาชนะของภพของชาติคืออวิชชา ห้ามหันเข้าไปตรงนั้นพิจารณาเข้าไปตรงนั้นหน่อย ในลักษณะ สามคืออนิจจังทุกขังอนัตตามันมีอยู่ในใจนั้นเพราะมันเป็นสมมุติอยู่ สมมุติมันมีอยู่ในหัวใจใจจึงกลายจึงมีสมเป็นสมมุติ พิจารณาเข้าไปอีก มันรอบของมันแล้วมันก็ปล่อยอีกเนี่ยฟังสิ จะถือไว้ทำไมรู้แล้วถือไว้ทำไม มันสลัดทันทีเพราะสิ่งที่ถือไว้ทั้งหมด มันเป็นเรื่องของกิเลสเป็นเรื่องอุปทาน เป็นเสี้ยนเป็นหนามทั้งนั้นทั้งส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียดล้วนแล้วแต่ เสี้ยนแต่หนาม ล้วนแล้วแต่อุปทาน ความกังวลจิตใจมากน้อยไปตามส่วนของความยึดความถือ เวลามันรู้รอบส่วนไหนแล้วมันก็ปล่อยส่วนหยาบรู้รอบแล้วก็ปล่อยส่วนกลางรู้แล้วแล้วรอบแล้วก็ปล่อย ส่วนละเอียดสุดคือจิตกับ เชื้อแห่งภพที่อยู่ฝังอยู่ภายในรู้รอบแล้วก็สลัด ตัดทิ้ง นะ รู้แล้วต้องปล่อยทั้งนั้นไม่ยึด สุดท้ายก็เหลือแต่ความบริสุทธิ์ล้วนๆ จะยึดจะถืออะไรมันพอทุกสิ่งทุกอย่างแล้วจะแบกไปหามกันไว้ทำไม เมื่อเป็นของจริงแล้วไม่ต้องรักษาไม่ต้องยึดไม่ต้องหึงไม่ต้องหวง เอกนามมันจริงอันหนึ่งไม่มีสองจะไปหวงเพื่ออะไร รักษานี้เพื่อนั้นรักษานั้นเพื่อนี้ไม่มี อ่า นิพพานังปรมังสุขขังจะว่าตรงไหนไม่ว่าตรงธรรมชาตินั้นปรากฏตัวขึ้นมาในใจจะเอาอะไรมาว่านิพพานเป็นสุขได้ ทำให้เห็นประจักษ์อยู่กับใจจะว่านิพพานเป็นบรมสุขได้ พระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านว่านิพพานเป็นยอดเยี่ยมก็เยอะยอดเยี่ยมในพระทัยของท่านที่บริสุทธิ์ล้วนๆแล้วนั่น ไม่มีอะไรยอดเยี่ยมยิ่งกว่าหัวใจที่พ้นจากกิเลสสมมุติทั้งหลาย เหนือโลกแล้วเหนือสมมุติแล้ว อยู่ไหนก็สบายไม่มีอะไรกวนใจ พูดไปถึงนี้แล้วมันก็มาย้อนหาความกิเลสมันก็ ชักมาเห็นนะทีนี้ มันจะทำได้ ละเอียดละออต้องแทบล้มแทบตายถึงจะได้ แสดงความพอใจขึ้นมาอันเป็นกลมายาของกิเลสนั่นเอง หา สู้เอาเป็นตายแทนที่จะเป็นอย่างนั้นเลิกความก็หยิ่งใน ทำเช่นนั้น กลับท้อ อย่างเรานี่คงไม่มีวาสนาหรอก เวลาสั่งสมกิเลสทั้งวันทั้งคืนเอาวาสนามาจากไหนไม่เอามาคำนึงบ้างหรือมาเทียบเทียงบ้าง สั่งสมกิเลสซึ่งเป็นของชั่วช้าลามกมันเป็นเครื่องเผาลนตนแท้ทำไมจึงสั่งสมได้ มันไม่ร้อนหรือถึงบริวารจะเอาไฟมาจี้ตัวถึงจี้ได้ จะพรากไฟออกจากตัวทำไมพรากไม่ได้หาว่าหมดอำนาจวาสนา เวลาไฟมาจี้ตัวเองในวาสนามาจากไหนร้อนทั้งร้อนแทบจะตายทนสู้ ไม่ใช่โง่เป็นเลยคนตายไปแล้วหรือว่างั้นที่สอนเจ้าของนี่อุบายปัญญาพลิกอย่างนี้เอง เวลาจะรื้อถอนตนให้พ้นจากทุกข์ทำไมเอาความท้อความถอยมาเป็น เครื่อง กีดขวางหัวใจแล้วจะไปได้หรือเมื่อมีสิ่งกีดขวางอยู่ แม้แต่ทางเดิน มีไม้ล้มทับทางยังไปไม่ได้ จิตใจเมื่อมีกิเลสเครื่องกีดขวางอยู่แล้วมันจะไปได้ยังไง แล้วจะเบิกจะเพิกจะถอนมันออกด้วยวิธีใดถ้าไม่ใช่ปัญญา อย่างที่อธิบายมาตะกี้นี้ อย่างนั้นมันไปได้ ถึง แดนพ้นทุกข์แล้วใครจะว่าอะไรไม่อยากสนใจใคร มันจะสนุกดูสัตว์โลก ดูมนุษย์มนาดูสัตว์ทั้งหลาย ที่อยู่ในวงสมมติ เด็กสนุกดูจริงๆเวลามันไม่มีภาระอะไรแล้ว เราจะดูอะไรก็ได้ดูเต็มหูเต็มตา เราสนุก มาเทียบกันระหว่างความรู้ที่มีกิเลสครอบงำอยู่กับความรู้ที่พ้นจากกิเลสแล้วกันยังไงใจยังไง รู้ได้อย่างชัดๆท่านปัญญาอธิบายให้หมู่เพื่อนฟังฟังตอนนี้